ก็สวัสดีครับวันนี้เรามาซ่อมนี่กันครับ ปรีรถยนต์ครับ <coughs> หนึ่งอาการเสีย เอ็น เอฟ ซี แจ้งบอกสวิตช์ตัวนี้กดไม่ได้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวรุ่มนะอาจจะเป็นตัวนี้มั้งใช้งานไม่ได้มันเป็นตัวบอลลุ่มแต่ถ้าแกะเช็คก็เช็คหมดทุกตัวเลยครับเพราะว่าพวกนี้มันถ้าเปลี่ยนตัวเดียวมันก็เดี๋ยวมันก็ตามมาพวกนี้โอเคเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับครับอันนี้ก็ได้ลองครับจ่ายไฟเข้าครับแต่ว่าอ่าเสียบไฟผ่านหลอดนะครับตัวนี้เครื่องมันน่าจะช็อตอยู่ครับเพราะไฟแดงไฟมันติดอยู่นะครับสัญเสียงมันต้องเช็คทุกตัววอลลุ่มครับแล้วก็ที่ข้างหนึ่งไม่ค่อยดังนะครับข้างฝั่ง L นี่ไม่ค่อยดังลองแล้วนี่นะครับแล้วก็วอลลุ่มตัวนี้เสียอาจจะต้องไล่ลายตะกั่วใหม่นะครับเพราะว่าสัญญาณนี่ออกเนี่ยฝั่งนี้ออกนะครับตัว L นี่ฝั่ง L นี่ไม่ออกเลยใช่ไหมถ้าเป็นคู่หน้าหรือคู่หลังตัว L นี่ไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องมาไล่ดูที่อ่า ไอ ซี ขยะนะครับเรามาแกะล้างกันก่อนเลยครับปึ๊บปึ๊บนะครับนี่แหละครับเราจะดูที่ เอ ซี Op Amp นะครับน่าจะเป็นไอตัวอะไรเนี่ยอะไรเก้าแปดใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวผมมองไม่เห็นตัวนี้ลองไล่ดูลายปิ้นครับเหมือนคนนี้จะหลวมๆอยู่นะครับส่วนวอลลุ่มนี่เดี๋ยวผมน่าจะ
ครับมาเดี๋ยวเรามาแกะ
เดี๋ยวดูก่อนแกะอันนี้พอดีผมแกะน็อตมาแล้วครับเนี่ยจะมีน็อตด้วยกันข้างหลังนี่ห้าตัวนะครับแล้วก็ข้างบนนี่สองข้างล่างนี่สองนะครับข้างล่างพวกนี้ก็จะเป็นตัวข้างหน้านี่ออกอย่างนี้ครับข้างล่างก็นี่ครับนี่ออกดึงมาอย่างนี้ครับฮะอย่างนี้ครับปรีนะครับอันดับแรกเราเช็คลายวงจรกันนะครับว่ามีตะกั่วตรงไหนหลุดล่อนอะไรไหมครับแล้วก็ย้ำก่อนย้ำแล้วก็ลองอีกทีนึงนะครับล้างตัวไหนที่มันดูแบบมีคราบฟลักอะไรอยู่นะสกปรกแล้วก็ล้างซะก่อนนะครับแล้วก็ย้ำตะกั่วย้ำแล้วก็ค่อยมาลองอีกทีนึงเพราะว่าเราได้รู้แน่ชัดว่าสาเหตุที่เสียงดังบ้างไม่ดังบ้างนะเกิดจากตะกั่วหลวมหรือว่า ไอ ซี มันเสียจริงๆโอเคนะครับหลังนั้นผมจะทำการเดี๋ยวตัวส่วนตัวสวิตช์ตัวนี้รออะไรอยู่ยังไม่มาเดี๋ยวเราแกะตัวนี้ออกมาลองแค่เอาสเปรย์ฉีดดูก่อนนะครับเพราะตัวนี้มันเนี่ยกดแล้วมันอันนี้ให้ตัวอันนี้ให้ตัวแล้วแสดงว่ามันอืมเป็นที่ตรงนี้หรือเปล่านี่นี่ตัวนี้ทำให้เสียดสีหรือเปล่าเลยมันฝืดแต่นี้พอแกะออกมาแล้วนี้มันไม่ฝืดแล้วครับนี่ฮะไม่ฝืดแล้วคันนี้กดคล่องเลยครับมันอาจจะฝืดเป็นเพราะมันขัดอยู่กับตัวกรอบมันก็ได้นะครับอืมลองลองดูครับอันนี้เนี่ยตอนแรกมันจะกดฝืดมากนี่ไม่ฝืดแล้วเดี๋ยวเราก็ลองล้างเอาสเปรย์ล้างหน้าวอลลุ่มฉีดเหมือนกันครับเนี่ยพวกเนี้ยที่มีปัญหา สองสองตัวนี้ลองแล้วมันจะมีเริ่มมีปัญหาตัวรูปกับตัวเนี้ย เดี๋ยวเราลอง ฉีดล้างเลย ลองล้างดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงโอเคนะครับเนี่ย จะมีรูอยู่นะครับสังเกตเนี่ยพวกนี้มันจะฉีดน้ำยาเข้าไปได้นะครับสองข้างเลยเห็นไหมฮะแล้วก็ข้างใต้นี้ข้างใต้นี้มันจะฉีด ยากนิดนึงถ้าอยู่ในในอ่ะเพราะตัวมันเล็ก ก็เน้นข้างๆนี้ รูข้างๆนี้สองข้างนี้ครับแล้วก็ตรงตรงตูดเนี่ยตรงท้ายเนี่ยฉีดน้ำยาได้นะครับ แต่อันดับแรกเดี๋ยวเรามาไล่ตะกวนก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนมันต้องใช้แว่นขยายนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวจะมายังไงแล้วจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับตอนนี้เราก็มาลองกันนะครับ อ่ายังไม่ได้แค่ลองล้างล้างสวิตช์ volume กับสวิตช์ตัวนี้ไปนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว ไอ ซี ครับเดี๋ยวลองก่อนนะครับเพราะว่าไล่เช็คลายแล้วก็ยังปกติดีนะครับเดี๋ยวขอลองทีนะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับจากนี่ก็ได้ครับนี่ หม้อแปลง power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ แต่เสียบผ่านหลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาจ่ายไฟเข้าเลยนะครับนี่ฮะ ไฟก็จะเหมือน power amp นะครับ มีไฟบวก ไฟรีโมทแล้วก็กาวนะครับ ลองเสียบเลยนะครับ ปึ๊บ อ่าพี่ จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับหลอดนิ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้ขับสัญญาณอะไรยังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองพากเสียงก่อนนะครับ ขอปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา power ต่อเข้า power นะครับ นี่ลองนะครับ สัญญาณเข้าขา ข้าง L เนี่ยสัญญาณไม่เสียงไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ขาเข้าหรือขาออกนะครับ คงต้องลองเปลี่ยน ไอ ซี ไอเนี่ย ที แอล ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปดเนี่ยครับเดี๋ยวผมดูที ต้องดูก่อนว่าตัวนี้มันมันขานี่มันวิ่งเข้าไปที่ตัวไหนตัวสุดท้ายครับ แล้วก็วอลลุ่มเนี้ยเนี่ย ก็แคกก็แคก อันนี้ลองล้างแล้วนะครับก็ ส่วนอันนี้ ใช้ได้แล้วครับนี้ อันนี้คงต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้ ยังไม่ได้กดนะอันนี้มันมีช่องสัญญาณเนี่ยมันจะเป็น ซี ดี กับ เอ ยู เอ็กซ์ เดี๋ยวลงตอนนี้ลอง ซี ดี อยู่เดี๋ยวจะลอง เอ ยู เอ็กซ์ มั่งครับ ตอนนี้จะเป็นฟอนต์คู่หน้านะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองคู่หลังด้วย ลองคู่หลังเลยก่อนจะเปลี่ยนเป็น ซี ดี คู่หลังนะครับ ช่องนี้ไม่ดังนะครับ ก็เดี๋ยวเอาใช้ข้างนี้ เสียบเนี่ยข้างนี้ เนี่ยไม่ดัง อันนี้ดังดังแต่คางนะครับอันนี้ นี่เหมือนกันครับ คู่หลังนี่ดังแต่ฮัมฮัมนะครับมันฮัมเนี่ยเห็นไหมครับ นะ น่าจะช็อตครับตัวนี้น่าจะช็อต อ่า เมื่อกี้ช็อตตึงเรื่อยดังเลยเนี่ย หรือจะเป็นที่แจ็คไหมครับเนี่ย เดี๋ยวต้องขอไล่ลายตะกั่วไล่ลายตะกั่วที่ แจ็คอีกทีครับเนี่ย อันนี้เป็นสัญญาณช่องซีดีนะครับ ลองลองลองดูจุดนี้บ้างครับ อันนี้จะเป็นข้างข้าง L นะครับเมื่อกี้ตอนแรกไม่ดังนี่ดังแล้วครับน่าจะมีอะไรหลวมคอนมากกว่าครับเนี่ย อันนี้ sub นะครับ sub ได้อยู่นะครับ sub เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจไฟบวกไฟลบเปล่าลองใช้สีแดงแทนนะครับ อ่า sub ก็ได้นะครับ คู่หลังนะครับ อันนี้คือ front นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองข้างฝั่ง อ่า เอ เอ็กซ์ มั่งฝั่ง เอ เอ็กซ์ ครับครับสัญญาณ ขา L นะครับอันนี้ ดังนะครับอันนี้คู่หน้านะครับ นี่คู่หลัง อันนี้ sub sub ดังกันนะแต่ดังแรงเหลือเกินครับ sub ลำโพงเดี๋ยวมันจะขาดครับลำโพงผมเล็ก เป็นอันว่าเดี๋ยวขอไล่ลายตะกั่ว ขาแจ็คพวกนี้เลยนะครับอาจจะหลวมคอนได้นะครับ คือเรามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นนะครับเราต้องลองย้ำไปเลยครับแล้วก็ย้ำขา ไอ ซี นี่นะครับ แล้วก็ลองล้างวอลลุ่ม ดูนะครับว่าตัวนี้ ลองล้างแล้วก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยว ขอแกะซ่อมไล่ตะกั่วนะครับครับอันนี้ก็ไล่ บัตรกีไปนะครับเดี๋ยวรอเหลือเอาทินเนอร์ล้างนะครับแล้วก็อันเนี้ยสังเกตลายกาวเส้นนี้ เนี่ย ออกมาจากขากาวนี่เลยนะครับก็แยกขึ้นมาชุดไฟชุดอะไรเนี่ยพวกเนี้ย อ่าถ้าไม่ดีมันร้อนได้นะครับเลยนี่ครับแก้ปัญหาเลยต่อสายไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ต่อสายขึ้นมาตอนแรกมัน เหมือนมันร้อนแล้วขาดไปเลยครับตรงนี้ ต่อสายขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเราก็ลองวัด มาดูว่าไฟ มีตัวไหน ช็อตไหมนะครับเดี๋ยวผมนี่ วัดดูขั้ว กาวกับขั้ว ว่ามีส่วนไหนรั่วไหม รั่วถึงไหมกาวกับไฟฮะเช็คนี้ครับ เจอเข็มนะครับ บีบไปที่คูณหนึ่งเลย แดง แดงจับแดงดำจับดำเข็มตีขึ้นนะครับปั๊บ ขึ้นไหมอ่าอันนี้ไม่ขึ้นขึ้นครับหรือจับขั้วไหนก็ได้ครับเนี่ยพวกนี้นะ ถ้ากลับกันเนี่ยมันต้องไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยถ้ากลับเอาแดงไปจับดำดำจับแดงเข็มต้องไม่ขึ้นนี่เข็มต้องไม่ขึ้นฮะปกติอย่างนี้ อันนี้คือไม่มีไฟรั่วนะครับไม่มีไฟรั่ว แม้แต่นิดเดียวถือเข็มกระดิกนิดนึงก็ไม่ได้ครับมันมีไฟรั่วอยู่นะครับอันนี้คือไม่รั่วครับนี่ กลับนี่เห็นไหมนี่ เช็คง่ายๆเบื้องต้นง่ายๆครับปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ปกตินะครับ ดำจับดำดำจับกาวแดงจับไฟบวกนะฮะ เข็มขึ้นถือว่าปกติถ้ากลับกัน แดงมาจับกาวกาวมาจับไฟเข็มต้องไม่ขึ้นนะครับต้องนิ่งนะครับอ่านี่คือ ไม่มีอะไรรั่วในวงจรครับบอร์ดไม่ช็อตไม่ไฟไม่รั่วในวงจรนะครับ อย่างนี้เราเสียบไฟเข้าได้ ไม่มีการช็อตเกิดขึ้นนะครับ นี่เป็นเช็คอีกวิธีหนึ่งหรือถ้าใครมีก็ เช็คผ่านหลอดถ้ามันมีไฟรั่วไฟช็อตหลอดมันก็จะแดงนะครับถ้าเราใช้เป็นแบบนะฮะแต่นี้เราเช็คนี้แล้วเราก็ เราเสียบก็เสียบผ่านหลอดอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เช็คเพื่อความนั่น ดูว่ามันมีไฟรั่วไฟเกินอะไรไหมอย่างเงี้ยฮะมีมีจุดไหนรั่วไหม หรือว่าที่ระบัดกีไว้เนี่ย จุดละเอียดเนี่ย ตรงไหนมันแตะกันไหมมีแตะกันไหม บางทีเรามองไม่เห็นนะครับต้องใช้แว่นสองเนี้ยเราต้องวัดดูนี้ จะรู้เลยว่าไม่มีตัวไหน รั่วถึงกันนะครับ หรือลงกาวพูดง่ายๆนะครับก็ ในพวกโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับเวลาวัดขั้วบวกขั้วลบอะถ้าวัดกลับขั้วกันแล้วเข็มตีเนี่ยอย่างนั้นคือเครื่องมันช็อตแล้วครับ พวกเครื่องตกน้ำอะไรพวกนี้ครับ หรือช็อตภายใน ไอ ซี ตัวมันช็อตก็มีผลครับคือลงกาวพูดง่ายๆครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอไล่อีกสักนิดหน่อย คือตอนนี้รออะไรอยู่ยังไม่มาแต่ขอล้างไปก่อน เนี่ยเกตบอร์ดรุ่นเก่าที่ก็ทำมาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยนะ อย่างเงี้ยมันเสี่ยงจะโดนกันแต่เรานั่นเลย บัดกีเนี่ย เสี่ยงจะติดกันเห็นเราก็ขูดมาเดี๋ยวเราบัดกีแล้วเบนขาออกมาจะให้มันห่างกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่างเงี้ยเขาทำเขารีบทำครับงานเขาเป็นไงทำเป็นงานเยอะทำเยอะครับ อย่างเงี้ยถ้ามันแตะกันแล้วลองวัดดูนะเข็มมันจะขึ้นครับ เข็มมันจะขึ้นเลยคือเขาเรียกว่ามันมันมันช็อตถึงกัน ลงกาวว่าไงลงกาวนี่ก็พวกเศษแล้วมันจะมีพวกเศษ ตะกั่วไม่ได้เล็กๆเต็มเลยครับเดี๋ยวเราลองไล่ล้างสมัยครับ
ครับนี่ก็
ประมาณนี้เลยครับ ล้างวอลลุ่มทั้งหมดเลยครับแล้วก็ล้างสวิตช์ สวิตช์นี่เดี๋ยวแต่ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อน ก็วอลลุ่มมีตัวไหนที่แบบว่าค่าค่าวัดไม่ถึง สิบ เค ครับวัดมันเหลืออยู่ ห้า เค อะไรเงี้ยครับแต่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ปรับได้ครับแต่ว่า ถ้าปรับได้ช่วง ไม่เยอะมากเห็นไหม ช่วงน้อยๆนะครับโอเค อันนี้เป็นจาก ซี ดี นะครับ อ่าแล้วกดปุ่มเปลี่ยนเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ปึ๊บนะครับสลับสายกันครับเดี๋ยวอันนี้เป็นช่องสัญญาณอีกหนึ่งช่องนะครับ X นี่ครับ ก็ได้นะครับอันนี้แล้วก็ นี้เราจะมาดูอันนี้คู่หน้า นี้จะมาดูคู่หลังกันนะครับ อันนี้เราก็ไล่ตะกั่วใหม่นะครับขาแจ็คเนี่ยครับนี่เราเสียบต้องระวังนิดนึงครับ อ่ามันไปแตะกาวนะครับจะต้องแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยเนี่ยต้องพยายามอย่าให้มันโดนกาวกันนะครับ อันนี้คือคู่หลังนะครับซับนี่ ออกครับแต่เราผมไม่เสียบครับเดี๋ยวลำโพงผมแตกลำโพงผมมันไม่ใช่ลำโพงซับนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย เสียงกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนี้ ได้อยู่ ก็ ก็เหลือเดี๋ยวประกอบ นะครับเหลือประกอบกับเข้าที่แล้วก็ หลบกาวให้ดีครับจะมีกาวอยู่ตรงนี้นี่ต่อกาวเดินกาวใหม่ครับ กาวนี่สำคัญนะครับถ้าลายไม่ดีก็ทำให้ร้อนได้นะครับแล้วก็ช็อตได้ไหม นี่แล้วก็เดินกาวใหม่เลยครับแล้วก็ เวลาประกอบต้องดูนิดนึงนะครับพวกนี้มันเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็คงไม่มีอะไรครับเดี๋ยวคือเหลือแค่ประกอบเฉยๆ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ปีแอมรถยนต์ท่านใดถ้าอาการเสียคกคักแคกแคกนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนบางทีแค่ล้าง อ่าแล้วก็ไล่ลายตะกั่วใหม่จุดสำคัญสำคัญนะครับบางทีตะกั่วมันร้อนครับใช้ไปนานๆพวกนี้มันร้อนครับใช้นานๆแล้วร้อน ก็จุดไฟไล่จุดไฟก่อนเน้นย้ำตะกั่วจุดไฟแล้วก็จุดพวก ไอ ซี ขา ไอ ซี ทั้งหลายนี่จะเยอะหน่อยนะครับไล่ดีๆไล่เสร็จแล้วก็เช็ควัดว่าช็อตลงกาวไหมอย่างที่ผมทำให้ดูครับในคลิปอ่ะแล้วก็ขาพวกนี้แจ็คเนี่ยเราเสียบเข้าเสียบออกมันโยกครับ บางทีเราไม่เห็นรอยร้าวแต่ภายใต้นั้นมันอาจจะร้าวอยู่อาจจะหลุดอยู่ครับก็ไล่บัดกรีใหม่เลยแล้วก็บัดกรีขา volume ใหม่เลย ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับหลักๆนะจุดใหญ่ๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ